สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KufKolf Channel ครับเย้ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ Vlog มันทุกคนจะบอกเลยว่าตลอด 1 เดือนที่ได้มีโอกาสลองไปทำเป็น driver เนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็ประสบการณ์ในแต่ละวันเป็นยังไง สรุปว่า 1 เดือนในการเป็น driver เนี่ยเรามีรายได้อีกประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ประสบการณ์ที่เจอเนี่ยเป็นยังไงบ้างสามารถดูเพิ่มเติมได้เลยที่คลิปนี้และก็คลิปนี้ทุกคน ถ้าเทียบกันวันต่อวันของวันแรกของการขับ Grab กับวันขับ Bolt คือ 1 ชั่วโมงได้ 198 บาท แล้วก็ตกกิโลเมตรละไม่ถึง 1 บาท อันนี้พูดเลยว่าเจ๊งขาดทุน โอ้โหตีเปล่ายาวเลยทุกคน เจอแก๊งคนจีนอีกเหมือนเดิม มา 4 คนจะไม่จ่ายค่าทางด่วนอีก พอไปถึงถนนจันทร์เขาบอกว่าเลี้ยว เลี้ยวค่ะ มีแบงค์พันมีทอนไหมคะ คือพูดแบบนี้เลยทุกคน แต่ถ้าจะต้องเลือกจริงๆ เราขอเลือกฟัง เลือกฟัง ฟัง และส่วน Vlog มันอันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเพิ่มเติมว่าระหว่าง Bolt กับ Grab เนี่ย1วันในการขับเนี่ยเป็น driver เนี่ยของแต่ละค่ายเนี่ยได้รายได้กันประมาณเท่าไหร่บ้าง เราใช้เวลาประมาณ 4 สัปดาห์ในการเก็บข้อมูลตรงนี้ทุกคน สิ่งที่เราจะกำหนดเนี่ยเป็นการตั้งปัจจัยให้เหมือนเหมือนกันของทั้งสองค่าย เราจะขับทั้งหมดอย่างละ 2 วันทุกคนเผื่อว่าบังเอิญวันไหนดวงไม่ดีไปเจอวันที่แย่อย่างเงี้ยแล้วเราจะมาบอกว่าเอออันเนี้ยไม่โอเคไม่ดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นการ bias ไปฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการเฉลี่ยสัก 2 วัน แต่เราจะบอกว่าเราจะตั้งปัจจัยให้เหมือนกันเลยอ่ะอย่างที่ 1 ก็คือเราจะทำการขับรถทุกวันศุกร์2ก็คือเป็นเรื่องของระยะเวลาตอน 1 ครั้งเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 14 ชั่วโมง ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่ม 3 ก็คือเรื่องของระยะทางก็คือจากจุดเริ่มต้นในแต่ละวันจนจุดสิ้นสุดในแต่ละวันเราจะเริ่มแล้วก็จบในที่ที่เดิมทุกคน แล้วก็ปัจจัยที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันว่าพยายามจะเติมน้ำมันให้เต็มถังหรือว่าเกือบเต็มถังมากที่สุดในแต่ละครั้งที่ออก ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะล้อไปด้วยกัน เพื่อจะได้เปรียบเทียบอะไรกันออกมา ให้เห็นชัดได้มากยิ่งขึ้น และเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสรุปในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5เกือบ6โมงก็คือ เดี๋ยววันนี้จะขับยาวเลย เพราะว่าจะขับตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 2 ทุ่ม อาจจะมีเบรกแค่ 2 ช่วงก็คือช่วงประมาณ 10 โมงกับช่วงประมาณบ่าย2เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูนิดนึง อ่ะเราเซตไว้ละเนาะว่าอ่ะเริ่มจาก 0 กิโลเมตรนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าวันนี้มี incentive อะไรบ้าง วันนี้เราจะขับ Grab เนาะจะได้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้มีโอกาสเห็นว่า โอ้ มันเป็นแบบนี้เนาะ incentive วันนี้ได้เยอะนะ 3,200 แต่ว่าอ๋อต้องเก็บเพจเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ตี 5:51เราเริ่มเปิดรับงานเลยดีกว่า มาแล้วทุกคน นี่โปรโมชั่นเหมือนเดิม
Arriving in 9 minutes.
At 6:05 a.m.
ไปสาย ใต้ใหม่
This route is toll free.
ได้198 บาทปะเรียบร้อยแล้วงานแรกมาส่งที่สายใต้จะบอกเลยว่าขาดทุน รายได้ที่ได้จริงๆจากเที่ยวเนี่ยก็คือแค่198 บาทขับรถประมาณ28 กิโลใช่ไหมแล้วก็ประมาณ1ชั่วโมงคือ1ชั่วโมงได้198 บาทแล้วก็ตกกิโลเมตรละไม่ถึง1บาทอันนี้พูดเลยว่าเจ๊งอย่างที่บอกว่าวันนี้มันเป็นลองเกมเดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งวันเราจะได้เท่าไหร่ในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ 11 โมงละก็เลยตอนนี้ก็เลยว่าพักกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยเลยเมื่อเช้าอะขับได้ไปประมาณ4เที่ยวเป็นแบบเที่ยวยาวๆหมดเลยทุกคนแบบยาวแถวลาดพร้าวใช่ไหมไปสายใต้จากแถวสายใต้อะกลับมาคลองเตยและคลองเตยไปนู่นสมุทรปราการบางพลี แล้วก็จากบางพลีอะมาแถวเอ็มสเฟียร์แล้วก็เอ็มสเฟียร์มาที่เนี่ยไบเทคพอมันเป็นระยะทางที่ยาวอ่ะทุกคนค่ากิโลเมตรอะมันถูกอยู่แล้วและยิ่งเจอลูกค้าใช้โปรโมชั่นอีกนะก็คือแบบว่าเจ๊งเพชรเนี่ยยังได้ไม่ถึง20ดวงด้วยก็คือ อีกไกลเลยแต่ว่า เดี๋ยวรอดูสรุปทั้งวันเนอะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสามสิบสาม นาที14 ชั่วโมงในวันนี้ทั้งหมดในการออกไปขับ Grab นะทุกคนแล้วก็ส่งลูกค้าคนสุดท้ายเนี่ย 2 ทุ่มพอดีเป๊ะแถวพระราม 9แล้วก็กลับบ้านเลยให้ดูขับไปทั้งหมด 307.5 กิโลเมตรแล้วก็น้ำมันกลับมาอยู่จุดเดิมแปลว่าวันนี้เราขับรถ น้ำมันที่เติมไปทั้งหมดเมื่อวาน 1,000 ยอดวันนี้ทั้งหมดได้ไป 2,740 รวมทิปขับไปทั้งหมด 15 เที่ยวทุกคนเป็นไงล่ะ 2,741 แล้วก็ได้ incentive ได้เพชรอีก 68 เม็ดก็จะบวกไปอีก 200 เป็นทั้งหมด 2,941 บาททุกคนเย้ตบมือ 2,941 บาทสำหรับการขับ Grab 1 วันในวันนี้นะทุกคนนะหลังจากตบมือเสร็จให้หยิบผ้าเช็ดหน้าหยิบกระดาษทิชชู่เตรียมร้องไห้ได้เลยต่อให้คิดเป็นรายได้ทั้งหมดเนี่ย 2,900 แต่ขับไปทั้งหมด 300 กว่ากิโลเฉลี่ยตกกิโลเมตรหนึ่งไม่ถึง 10 บาทนะทุกคนยังไม่หักค่าน้ำมันยังไม่หักค่าเสื่อมรถยังไม่หักค่าเสียเวลาข้อแรกเลยก็คือน้ำมัน1ถังเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเติมไป 1,000 เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,900 ใช่ไหมจาก 2,900 เหลือ 1,900 อ่ะยังไม่หักค่าเสื่อมรถเพราะว่าคิดไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคิดเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เหลือ 1,900 บาทหาร 14 ชั่วโมงทุกคนตกชั่วโมงละ138 บาทส่วนตัวมองว่าเจ๊งขาดทุนไม่คุ้มเราขับไปทั้งหมดเดี๋ยววันนี้15 งานใช่ไหมที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยมีลูกค้าใช้โปรโมชั่นทั้งหมด8คนลูกค้าเราอะรู้ตัวตั้งแต่ ช่วงเช้าแล้วว่าวันเนี้ยเจ๊งแน่นอนขาดทุน เพราะว่า 3 คนแรกอ่ะที่ขับระยะทางไกลอ่ะขับประมาณเฉลี่ยคนละประมาณ 30 กว่ากิโลอ่ะใช้โปรโมชั่นทุกคน แล้วก็ยิ่งมาตอกย้ำกับตอนที่ตอนช่วงเย็นอีกที่ฝนตกได้น้อยแน่นอนเพราะว่ารถจะติด เพราะว่ามาคุ้มไม่คุ้มคือยังไงคือมันก็มี incentive นี่นาการที่จะได้ incentive เนี่ยเขามีข้อกำหนดนะว่าการรับงานต้องไม่ต่ำกว่า 95% การทำงานเสร็จจะต้องไม่ต่ำกว่า 70% เรตติ้งต้องไม่ต่ำกว่า 4.7 แล้วก็การ cancel งานก็คือต้องน้อยกว่า 5% โอเค หมายความว่าถ้าคุณขับ 100 ครั้ง คุณสามารถไม่รับงานได้แค่ 5 ครั้ง ถ้าคุณขับ 50 ครั้ง คุณสามารถไม่รับงานได้แค่ 2.5 ครั้ง แต่ว่าถ้าคุณขับ 25 ครั้ง แปลว่าคุณสามารถไม่รับงานได้ 1.25 ครั้ง เอาดีๆ 1.25 ครั้งก็คือได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเป็น 2 ครั้งอ่ะก็คือไม่ได้แล้ว incentive นั้น ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราขับไปทั้งหมด 15 ทุกคนรู้ไหมว่าเปอร์เซ็นต์ของการที่เราไม่รับ 1 งานวันนี้อ่ะได้ 95.2 คือผ่านมันนิดเดียว แปลว่าแบบว่าถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณขับได้ไม่เยอะมากหรือคุณขับได้ไม่เยอะอะแล้วคุณ cancel งานไปแล้ว 1 ครั้งอะวันนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ได้ incentive แล้วพอเรากลับมาคิดอะถึงบอกแล้วว่าทำไมถึงไม่คุ้ม เพราะว่าเราสังเกตแล้วว่าช่วงใกล้ๆขึ้น step อะจาก step 1ไป step 2หรือ step 2ไป step 3 step 3ไป step 4อะเราสังเกตหลายทีแล้วว่าระบบอะมันชอบมีความ tricky อย่างเช่นมันจะหมดเวลาตอน2 ทุ่มเงี้ยเราอยู่ในที่prime time ก็จริง งานจะไม่ยิงมางานจะชอบยิงมา2 ทุ่มเป๊ะซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้เพชรแล้ว หรืออย่างวันนี้ก็ตามก่อนรับงานสุดท้ายเราจบที่ 58 มันได้เพชรอ่ะ12 12 12 12 12 มาตลอดแล้วเราก็คำนวณแล้วว่าเราจบงานสุดท้ายเนี่ยถ้าเราได้ 12 เราจะเป็น 70 มันจะเป็นอีก step หนึ่งจาก 200 เป็น 400 ใช่ไหมมีงานเข้ามาจริงๆ แต่ได้แค่ 10 ดาว ทั้งที่ยังเป็น peak time อยู่นะทุกคน ซึ่งแปลว่าขาดอีก 2 ดาวจะขึ้น step และเรารู้เลยว่าเราจบแล้ววันนี้แค่นี้ เพราะว่าถึงที่หมายเขาอะ2 ทุ่มพอดีเป๊ะเลยทุกคน ฉะนั้นน่ะไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น หลายครั้งที่จะแบบว่าจะครบ step อะมันจะขาดดาว 2 ดาวนี่แหละ มันจะขาดแค่ดาวหรือ 2 ดาวนี่แหละที่มันจะทำให้ไม่ถึง ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่ว่าเราก็ตั้งเซตกลับบ้านนู่นนั่นนี่อยู่ แล้วก็เลยลืมหยิบกล้องขึ้นมา แล้วคิดอยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆ เสียดายมากเลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราทำคลิปแยกต่างหากให้เลยสำหรับ Grab แบบข้องใจในเรื่องของตัวแบบว่าการแบบว่า ยิงงานอะ มาเดี๋ยวเราทำให้แบบเต็มๆสักอันหนึ่งดีกว่าเนาะเพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณากันดูแล้วกันว่ายังไงเนาะเพราะว่าต่างคนก็มีความคิดเห็นที่ต่างกัน แล้วก็มีในเรื่องของวาระโอกาสที่ต่างกัน จริงๆออกไปมันก็มีข้อดีก็คือแบบว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ว่างๆอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็อาจจะเป็นแค่วันนี้ก็ได้ทุกคน แล้วก็แบบว่าฝั่งที่ดูแลระบบหรือว่าฝั่งที่ดูแลแบบว่า driver เนาะโปรโมชั่นลูกค้ามีเยอะๆเนาะแต่ว่าโปรโมชั่นของฝั่งแบบว่าพี่ๆ driver ก็คือมีเหมือนไม่มีไอมีเหมือนไม่มีก็ส่วนหนึ่งไอมีแต่เหมือนไม่อยากให้อีกส่วนหนึ่งทุกคนคือแบบว่าในส่วนตัวนะเรามีความรู้สึกว่าให้ยากมากคือหมายความว่าโอ้โห percentage ในแต่ละอย่างก็คือแบบว่า ค่อนข้างโหดนะค่อนข้างโหดจริงๆนะ 95% อันนี้ฝากเนาะได้แค่ไหนก็ไม่เป็นไรหรือว่าฟังไม่ฟังถึงไม่ถึงไม่เป็นไร เรารู้สึกว่าลดเกณฑ์ลงมาหน่อย 80ไหมหรือเท่าไหร่คือลองไปพิจารณากันดูว่ายังไงตามความเหมาะสมเรารู้สึกว่า 95% คือโหดมากโหดไม่อยากให้คือเพชรอะก็จะได้เนี่ยก็ได้ยากอยู่แล้วนะแล้วยังมาเจอแบบ criteria นู่นนั่นนั่นนี่อีกที่แบบว่าโอ้โหโหดมากมีดูแลฝั่งลูกค้าแล้วฝากดูแลฝั่ง driver ด้วยแล้วจริงๆอะถามจริง มีลูกค้าแบบนี้นะกดไปพัทยาอย่างเงี้ยมันก็ต้องยกเลิกไหมอะแบบว่าทำมาทั้งหมดทั้งวันดีมากเลยแต่ว่าพอมาเจอแบบตอนทุ่มหนึ่งหรือ6 โมงกว่าเงี้ยเจองานแบบต่างจังหวัดมาเงี้ยทุกคนจบเลยนะทั้งหมดที่ทำมาวันเนี้ยเจอแก๊งคนจีนอีกเหมือนเดิมขึ้นรถ4คนทุกคนขึ้นรถ4คนเขาจะจ่ายตามที่ระบบมันแจ้งซึ่ง มันมีค่าทางด่วนอะคือแบบยื้อกันนานมากอะคือแบบยื้อกันนานมากแล้วเราก็ต้องไปรับคนต่อแล้วไงมา4คนจะไม่จ่ายค่าทางด่วนอีกแล้วอันนึงก็คือไป ที่เซ็นทรัลวิลเลจโอ้โหตีเปล่ายาวเลยทุกคนแล้วก็ประสบการณ์วันนี้ที่โหดที่สุดและยิ่งฝนตกวันนี้คือโหดมากแถวแบบว่าเพชรบุรีซอยสักอย่างอะซอยมันจะเป็นซอยแคบๆเล็กๆของขายข้างทางคือเยอะมากนักท่องเที่ยวก็คือเดินฉ่ำเลยแล้วก็ในนั้นอ่ะมันก็จะมีแบบโรงแรมเยอะมีห้องพักเยอะอะไรเงี้ยรถจะเข้าก็เข้าไม่ได้รถจะออกก็ออกไม่ได้เพราะว่าโอ้โหหลายอย่างมากซึ่งอันนี้โหดมากโหดมากโหดมากแต่ว่าเราหันไปเห็นว่าเขามีแบบเด็กน้อย baby จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยยอมทนไปส่งเขาแบบขับเข้าไปข้างในไปยูเทิร์นรถก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอกลับมาดูเขาก็ให้ทิป ก็โอเคถือว่าก็เป็นสินน้ำใจของกันและกันอันนี้คือน่ารักอย่างเงี้ยคือน่ารักเนี่ยคือสิ่งที่ต้องเจอนี่คือความจริงทุกคนก็ยังย้ำอยู่ว่าอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใครมองว่าไงไม่เป็นไรนะทุกคนนะฝากแสดงความคิดเห็นฝากแชร์กันได้แล้วก็พูดคุยกันอย่างแบบว่า มีวิจารณญาณด้วยนิดนึงเนาะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะแล้วก็ไม่ดราม่านะทุกคนนะขอไม่ดราม่านะแล้วก็อันนี้ก็คือแสดงความคิดเห็นกันได้เคยเจออะไรกันมายังไงก็คือแบ่งปันกันได้อยากรู้เหมือนกันและใครที่รับงานไปต่างจังหวัดอย่างที่บอกนะฝากมาแชร์หน่อยอยากรู้อยากรู้อยากรู้ว่าคุ้มไหมหรือไม่คุ้มอะไรยังไงแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่เราอยากจะฝากฝั่งระบบฝั่งผู้ดูแลฝั่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางระบบก็คือในเรื่องของตัวแบบว่า incentive ต่างๆอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะมันยากมากเลย 5% แล้วก็มี criteria 2 3 4 อีกอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันกับการที่จะแบบว่า cancel งานหรือว่าไม่รับงานอะไรเงี้ยมันได้เต็มที่อะแค่1ครั้ง หรือไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝากได้ฝากดูแลหน่อยจริงๆคือแค่ค่าเฉลี่ยต่อกิโลแล้วว่าก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะแล้วแบบว่าค่า incentive ยังได้ยากอีกเราว่ามันก็จะว่าใจร้ายไหมก็ไม่รู้นะ แต่ในส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันก็แอบโหดอยู่ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการที่จะมาขับรถกัน 14 ชั่วโมง วันนี้ก็จะแปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะ ในเรื่องของการที่จะผมสั้นแล้วก็ผมแปลกๆนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะมาทำหน้าที่เหมือนเดิมในการที่จะมารีวิวว่าการขับรถ 14 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันศุกร์ก็จะเริ่มจากกิโลเมตรที่0เหมือนเดิม วันนี้แอบตื่นเต้นนะ เพราะว่าวันนี้มันศุกร์สิ้นเดือนนะทุกคน มันศุกร์สิ้นเดือนอ่ะ ไม่รู้ว่ารถจะติดมากน้อยแค่ไหนทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น เดี๋ยวตอนนี้ใกล้เวลาแล้วเราจะมาเปิดรับงานกันเลยดีกว่า ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วทุกคนไปไหนเนี่ย ไปเริ่มงานแรกกันครับทุกคน เดี๋ยวมาสรุปกันตอนเย็นนะ อันนี้ก็ประมาณ 10 โมงก็เป็นช่วงเวลาพักละ ก็คือเดี๋ยวจะ เบรกทานข้าวทานอาหารเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปขับกันต่อ แต่ว่าเมื่อเช้าที่ขับไปเนี่ยขับไปประมาณ 4 เที่ยวทุกคนไม่ถึงกับติดหนัก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบ flow ขนาดนั้นก็อยู่ในช่วงที่ 4 เที่ยวกับประมาณใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า มีเที่ยวหนึ่งคือแบบว่าจี๊ดเหมือนกันก็คือประมาณว่าตอนไปรับเขาเนี่ยเขาปัก location ผิดโชคดีที่เรายังขับไปไม่ถึง ตอนแรกเราก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าพอรับออกมาแล้วก็คือสรุปว่าเป็นคนไทยโอเค ไปส่งแถวถนนจันทร์แต่ว่า location ที่เขาปักไปอ่ะมันเป็นแบบว่าแถวนราธิวาสอะไรสักอย่างอ่ะที่มันทะลุถึงกันได้อะไรเงี้ยเราก็ตามแบบ map ไปใช่ไหมแล้วก็ navigator แล้วก็กดแล้วก็ขับไปเรื่อยๆพอไปถึงถนนจันทร์เขาบอกว่าเลี้ยว เลี้ยวค่ะ คิดในใจนะทราบแล้วแต่ว่าตัว location เนี่ยมันไปอีกนิดนึงแล้วมันจะเลี้ยวแล้วมันจะถึงเลย มันแถวบ้านเขาก็คงแบบว่ารู้ทางเยอะกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไร พอขับไปแล้วก็เอ๊ะว่าทำไมมันเลย ผมก็เลยถามเขาว่า เอ๊ะสรุปว่าไปที่ไหนนะครับเขาบอกว่าไปซอยนี้ค่ะ ซึ่งก็แบบว่าอ้าวสรุปว่าปักหมุดผิดเหรอครับ เพราะว่าอันเนี้ย location ที่ปักไว้เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้นะ ผมก็เลยแบบว่าตอนนั้นเราเริ่มหงุดหงิดแล้ว เพราะว่าหนึ่งแบบว่าพูดไม่ค่อยดีเสียงไม่ค่อยดี แล้วก็ปัก location ผิดอีก แล้วก็แบบว่าการใช้น้ำเสียงการพูดจาแล้วก็การแบบว่า พูดคุยมีค่อนข้างจะมีการแบบว่า look down นิดนึงสรุปว่าเจ้าตัวนั่นแหละปักหมุดผิด ซึ่งเลยไปไกลทุกคนเลยไปไกลจากจุดที่ปักหมุดไว้ตอนแรก คือพอเราเริ่มหงุดหงิดน้ำเสียงเราก็มีความเปลี่ยนนิดนึงทุกคนเขาก็เลยเริ่มแบบไปส่งได้ไหมคะ หรือว่ายังไงคะเดี๋ยวให้เพิ่ม เขาก็พูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้เพิ่มผมก็โอเคอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยไปส่งเขาแล้วก็แบบว่ามีแบงค์พันมีทอนไหมคะคือพูดแบบนี้เลยทุกคนคือพูดแบบนี้เลยอ่ะแบบว่าเดี๋ยวจอดตรงเซเว่นข้างหน้ามีแบงค์พันมีทอนไหมไม่โอเคแต่ว่าคนอื่นๆที่เหลืออีก3เที่ยวอ่ะคือดีหมดเลยทุกคนดีหมดเลยใช่โดยเฉพาะเที่ยวสุดท้ายที่ไปส่งอันนี้จะเป็นแบบว่าฝรั่งแบบว่าอารมณ์ดีมารยาทดีมากแล้วก็แบบว่าตอนที่มารับเนี่ยใช้เวลานานรถติดเขารู้เขาก็เลยให้ทิปมาซึ่งอันนี้ก็ขอบคุณมาก อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณ 10 โมงเราขอเบรกก่อนไปทานข้าวเข้าห้องน้ำอะไรให้เสร็จสรรพก็เดี๋ยวจะไปขับต่อแล้วเดี๋ยวมาสรุปกัน กลับมาแล้วนะครับจบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ของการขับ Bolt 14 ชั่วโมงทุกคนขณะนี้ก็เป็นเวลา 19:56 นาทีก่อนที่จะไปดูผลสรุปกันอยากจะเล่าว่าวันนี้เนี่ยมีเคสสองอันที่หลักๆก็คืออยากจะเล่าคือตอนเช้าน่าจะเล่าไปแล้วเรื่องของเคสที่ปักหมุดผิดแต่ว่าอีกเคสนึงเนี่ยจะเป็นเคสของคนจีนทุกคนขึ้นรถมาทั้งหมด4คนทุกคนอย่างที่เคยบอก1มากันเยอะใช่ไหม2เสียงดัง3ไม่ให้ทิปตอนเขาจ่ายเงินอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเจอนะทุกคนเขาให้เหรียญสตางค์มาเว้ยคือมันน่าจะ102บาทถ้าจะไม่ผิดเขาให้แบงค์ร้อยมาแล้วก็อีก2บาทแต่2บาทอ่ะมันเป็นเหรียญสตังค์หมดเลยทุกคนซึ่งเราแบบช็อกนิดนึงนะตอนได้รับอ่ะเป็นครั้งแรกเลยอ่ะทุกคนที่เขาจ่ายเหรียญสตางค์กันอ่ะพอคิดไปคิดมาตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ใช้เหมือนกันเนอะเศษเหรียญต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าอะไรก็คือเขาก็คงไม่รู้ว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้เหรียญแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยก็คือเขาน่าจะไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อตาม convenience store อะไรมาสักอย่างนั่นแหละไม่งั้นเราปกติมันไม่ค่อยทอนกันนะเหรียญพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูผลประกอบการก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังวันนี้ขับไปทั้งหมด16เที่ยวทุกคน16เที่ยวนี่เป็น16เที่ยวแบบนี้นะคือจะบอกว่าลูกค้า cancel เยอะมากน่าจะครึ่งๆได้เลยที่ cancel กับวันนี้วันนี้ได้ไปทั้งหมด 2,585 บาท 2,585 บาทพอหักค่าระบบแล้วจริงๆเนี่ยมันจะเหลือ 2,242 บาททุกคนนี้มันจะมีการหักการใช้ระบบไปด้วยฉะนั้นเนี่ยเงินได้สุทธิเนี่ยที่เราจะได้ก็คือ 2,200 ทุกคน 14 ชั่วโมงระยะทางที่ขับไปวันนี้ทั้งหมดก็คือ219 กิโลเกือบ220แล้วก็น้ำมันเกือบหมดจากที่เติมไปเมื่อวานก็ตกกิโลละประมาณ10กว่าบาทถ้าโดยภาพรวมเรารู้สึกว่าโอเคอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากเพราะว่าถ้าเทียบจำนวนรายได้กับระยะทางทั้งหมดของวันนี้เรามองว่าจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของตัวรายได้กับระยะทางอันนี้เรามองว่าโอเคเพราะนั้นเฉลี่ยหารออกมาเรามองว่าอยู่ในระดับกลางๆมันจะมีช่วงที่ได้ค่าเที่ยวเยอะแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่ได้ค่าเที่ยวน้อยอย่างเช่นมันจะมีไปรับลูกค้าที่เพชรบุรีซอย15ไปส่งที่สยามพารากอนทุกคนแล้วมันเป็นช่วง prime time ประมาณ4โมงทุกคนเชื่อไหมว่าเที่ยวนั้นน่ะได้65บาทจุ๋มจิ๋มมากทุกคนน่ารักกุ๊กกิ๊กซึ่งจริงๆอ่ะถ้านับเป็นระยะทางอ่ะมันไม่ไกลนะทุกคนแต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นประมาณ4โมงใช่ปะมันเป็น prime time เรามองว่ารถมันติด ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีทุกคน 40 นาที แต่ว่าถ้าโดยภาพรวมทั้งวันแล้วเรามองว่าโอเค ซึ่งการรับงานของ Bolt เนี่ยตอนที่มันยิงงานมามัน feed งานมามันจะเห็นเลยว่าระยะทางต่อกิโลเนี่ยมันจะประมาณกี่บาท 10 บาท 15 บาท 20 บาทแล้วแต่ว่าอันนั้นจะเป็นระยะทางจากลูกค้าไปจนถึงจุด destination นะทุกคน มันจะไม่ได้เป็นระยะทางที่รวมตั้งแต่คนขับไปรับจุดลูกค้าแล้วก็ไปส่งถึงที่หมาย ก็คืออันนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเสียเปล่าไปฉะนั้นการรับงานของ Bolt อาจจะต้องดูดีๆ ถ้ารับงานกิโลเมตรละ10 บาทเนี่ยพอภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะไม่ถึง กลับมาแล้วครับทุกคนมาสรุปกันดีกว่ากับการขับรถ 14 ชั่วโมง Grab 1 วัน Bolt 1 วัน 14 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็ได้ดูไปแล้วเนาะจะเห็นว่า Grab เนี่ยวันแรกก็คือ 14 ชั่วโมงจะได้ประมาณ 2,900 แล้วก็ขับรถไปประมาณ 300 กว่ากิโล ส่วน Bolt เนี่ย 14 ชั่วโมงเนี่ยได้ไปประมาณ 2,500 แต่ว่าขับไปประมาณ 220 กว่ากิโล ในส่วนตัวถ้าเทียบกันวันต่อวันของวันแรกของการขับ Grab กับวันขับ Bolt เรามองว่าเราให้เสมอกันทุกคนเราให้เสมอกัน โอเค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลของการให้เสมอกันเพราะว่าอะไรเหตุผลข้อที่ 1 คือถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของตัวรายได้กับระยะทางการขับรถ เราจะบอกเลยว่า Grab เนี่ยมีรายได้ต่อระยะทางที่น้อยกว่าของทาง Bolt ของ Grab เนี่ยมันจะไม่ถึง 10 บาท แต่ของ Bolt เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10 บาท ทาง Bolt จะเป็นผู้ชนะ แต่ว่าถ้ามองกลับกันในเรื่องของตัวเงินรับสุทธิเนี่ยก็คือ Grab เนี่ยจะได้ทั้งหมด 2,900 เกือบ 3,000 ถ้ามองในมุมของตรงนี้เราจะมองว่า Grab ก็ชนะ Bolt พอเปรียบเทียบกันระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2 เราก็เลยมองว่ารอบนี้เสมอกัน แต่ถ้าจะต้องเลือกจริงๆ เราขอเลือกฝั่ง Grab ทุกคนเราขอเลือกฝั่ง Grab เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามองที่ผลลัพธ์ ที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเป็นเรื่องของตัวรายได้ทุกคนเรามองว่าเราใช้เวลา 14 ชั่วโมงเท่ากันถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ยต่อให้มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นส่วนต่างของระยะทางกับส่วนต่างของรายได้อะมันก็คือผกผันพอๆกันใช่แต่ว่าไหนๆก็เสียเวลาแล้วก็คือเอาเงินให้ได้เยอะๆที่สุดมาเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าถามมองแบบคร่าวๆง่ายๆอ่ะเรารู้สึกว่าให้เสมอกันก็แล้วแต่คนชอบนะต่างกรรมต่างวาระเรามองว่าเอาที่ตัวเองสบายใจจะได้ไม่ต้องเป็นภาระอะไรมากมายแล้วก็จะไม่ต้องเครียดด้วยทุกคนทุกวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องเครียดเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายอยู่ละอย่าเอาเรื่องที่ไม่จำเป็นมาใส่ใจเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งที่2เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างแต่จะบอกเลยว่า ลุ้นเหมือนกันว่าครั้งที่2เนี่ยมันจะมีผลชี้ชะตาหรือเปล่าว่าใครชนะแบบขาดลอยหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามดูยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง KufKolf Channel ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยมาให้ดูกันอีกที่น่าสนใจทุกคน แล้วก็ใครอยากดูอะไร ใครอยากให้ไปทำอะไรอ่ะฝากคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยทุกคน แล้วก็ ฝากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แล้วก็เคารพความคิดเห็นของคนอื่นกันด้วยเนาะเป็นการแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้ แล้วก็เอาเรื่องประสบการณ์ที่เราเจอจริงๆหน้างานเนี่ยมาแบ่งปันกันถึงแม้เราจะไม่ได้ทำอาชีพนี้เป็นแบบอาชีพจริงจัง เราอยากจะช่วยตีแผ่ในเรื่องของส่วนตรงนี้เนี่ยให้กับคนที่ได้มีโอกาสอยากรู้อยากทราบ หรือว่าอยากจะทดลองเข้ามาทำเนี่ยจะได้ใช้ในการประกอบการพิจารณา แล้วก็ถ้ามีเสียงเล็กๆน้อยๆจากคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าการทดลองนี้เนี่ยไปถึงฝ่ายบริหาร หรือว่าฝ่ายใดที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นอยู่ใน Ecosystem นี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าของระบบ ฝั่ง Driver รวมถึงฝั่ง Passenger ที่เป็นฝั่งลูกค้าเองเนี่ยก็จะได้มีจุดตรงกลางที่เห็นร่วมกัน แล้วก็มีการใช้งานที่ดีขึ้น มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นในการใช้งานในทุกๆฝ่ายทุกคน วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ